เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนวันนี้จูนทำกะหล่ำปีดองใส่หน้ากากหมูนะคะ สูตรนี้จะไม่ใส่ข้าวสวยค่ะทุกคนจะไม่ใส่ข้าวสุกเนาะจะใส่แค่น้ำซาวข้าวค่ะ อร่อยอร่อยอร่อย มาค่ะทุกคนค่ะจูนพร้อมกินแซ่บๆแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาเจอจูนค่ะทุกคนตอนนี้1ทุ่ม20นาทีจูนตำส้มตำไอ้นี่กะหล่ำดองนะคะ ใส่หน้ากากหมูค่ะ ผักก็มีเท่านี้ค่ะ ส่วนนี้ก็ข้าวเหนียว มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ The time now 20 minutes past 7. Yeah, I'm going to have spicy green papaya salad and this one pickle white cabbage. Come join me, come come. อ่ะ sticky rice. มาทุกคนค่ะ อยากกินตำบักหุ่งอีกแล้ว จูนอยู่คนเดียว รถเสียงรถ โอ้ย ทั้งบ้านมีจูนอยู่คนเดียวค่ะ สามีจูนไปส่งลูก ขับรถไป2ชั่วโมง หน้ากากหมู ร้อนมาก กะหล่ำปีดองแซ่บแซ่บพี่น้อง กระเทียม นั่งอยู่ชานหน้าบ้านค่ะ ตอนแรกว่าจะกินหลังบ้าน เปลี่ยนใจค่ะ ที่ใดได้ เสียงรถ อร่อย <coughs> โอ้ พริก <coughs> โอ้ น้ำตาร่วงเลย แม่พี่น้องค่ะ <coughs> พริกยังมาเผ็ดคักแท้ บาดคอเลยอ่ะพริก น้ำตาไหล โอ้ย จูนเคยทำให้ดูนะทุกคน ผักกะหล่ำดอง ครั้งนี้จูนทำไม่ใส่ข้าวนึ่งค่ะ ใส่แค่น้ำซาวข้าว กะหล่ำไม่เละค่ะ จูนทำสูตรนี้กะหล่ำไม่เละ ไม่ต้องคั้นให้เละ กินข้าวก่อนพี่น้องค่ะ กินรองท้องก่อน หน้ากากหมูอร่อย มันหนึบหนับ พริกเผ็ด สามีจูนจะถึงบ้านประมาณเกือบๆ 4 ทุ่ม แต่จูนจะเข้าไปในเมืองก่อนค่ะ จะเดินเข้าไปในเมือง ไปหาเพื่อนสามีค่ะ กลุ่มของเพื่อนสามี คืนนี้เขาชวนไปดินเนอร์ แต่จูนขอตัวค่ะ จูนอยากกินที่บ้าน ผักหญ้าเตรียมมาจากปามโบน่าจูนยังไม่ได้กินหมดเลย ต้องรีบกินให้หมด กินข้าวนอกบ้านทุกวัน กับข้าวเลยไม่ได้กินเลย ข้าวเหนียวจูนก็นึ่งมาจากปัมโปน่า อร่อยมาก จูนจะเอาคลิปลงให้ดูค่ะ จะเอาลงก่อนคลิปนี้แหละ หมายถึงว่าจะเอาต่อกันค่ะ แต่ไม่ได้ทำวิธีทำนะคะ ก้านผักบุ้ง ทุกคนมา จูนรัวมากเลยนะ บ้านติดถนนทุกคนค่ะ ถนนอยู่ด้านล่างค่ะ ข้างล่างเป็นโรงจอดรถ บ้านสองชั้น พ่อปู่แม่ย่าไม่อยู่ ไปอยู่อพาร์ตเมนต์ แซ่บ ข้าวติดมือ มะละกอขูดเอา มีดสับที่นี่ไม่คม สายตาก็บ่ค่อยดี โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนทักทายเท่านี้นะคะ ผักติดฟันค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวจูนจะยกให้ดูต้นองุ่นของพ่อปู่นะคะ ต้นนี้แก่มากแล้วแต่ดกทุกปีเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน จูนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ต้นองุ่นของพ่อปู่ ดกมาก จูนเอาลูกมันไป ไอ้ลูกอ่อนๆ นะคะ จูนเอาไปจิ้มแจ่ว แล้วจูนก็ไปเก็บองุ่นมาค่ะ ไปเก็บที่สวนมา เอามาดองค่ะ แต่องุ่นนี่มันจะหวานเนาะ แต่มันมีเม็ดค่ะ นี่ทุกคน เบิ่ง ย่อยซ้ำซะอยู่พี่น้อง เบิ่งค่ะ หลายหลาย ออนซอน ออนซอน ได้กินทุกปีค่ะ แต่เราต้องขยันแกะเม็ดมันหน่อยค่ะทุกคน มันมีเม็ด โอเคค่ะทุกคนค่ะ ขอลาไปตรงนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ